สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง สิบสอง ราศีวันนี้ คู่ครองเป็นคนใกล้หรือคนไกล เรามาฟังในความรักของทั้ง สิบสอง ราศีกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณนะครับจะได้คนใกล้หรือคนไกลมาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับราศีเมษครับราศีเมษนะครับต้องบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเป็นคนใกล้ตัวนะครับเป็นคนที่หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะครับและเขาเป็นคนจริงใจมากๆคุณอาจจะเคยเลิกลาและจบความสัมพันธ์กับเขาไปแล้วครับราศีสองครับราศีพฤษภครับคู่ครองของคุณนะครับเป็นคนไกลนะครับและคนคนนี้นะครับมีโอกาสที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศนะครับรวมถึงคุณเองมีโอกาสจะได้เดินทางไปหาเขาครับราศีสามครับราศีเมถุนครับคนคนนี้เป็นคนใกล้ตัวนะครับและเขาเป็นคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณด้วยหยิบยื่นความรู้หยิบยื่นทักษะนะครับและเป็นคนที่ทำงานเก่งนะครับคุณได้อะไรประสบการณ์นะครับจากเขาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับราศีสี่ครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าความรักและความสัมพันธ์กับคนคนนี้เป็นไปอย่างลุ่มๆดอนๆนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นเลิกลาเกิดขึ้นลงดัวไม่สวยนะครับกับเรื่องความรักนะครับแต่สุดท้ายคุณจะได้มาเป็นคู่ครองและเป็นความรักระยะยาวครับราศีสี่ครับราศีสิงห์นะครับราศีห้าครับราศีสิงห์นะครับผมบอกเลยว่าราศีสิงห์นี้แอบจะเหนื่อยใจนิดนึงนะครับเพราะราศีสิงห์เองเนี่ยทำเรื่องกับความรักเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับความรักมีอุปสรรคนะครับและเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วเป็นคนใกล้ตัวครับราศีที่หกครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณนะครับแอบอาจจะหนักใจนิดนึงนะครับเพราะคนคนนี้เนี่ยเข้ามาประเดี๋ยวประดาวแล้วก็หายไปนะครับวนเวียนแบบนี้อยู่นานนะครับกว่าจะมาลงล็อกลงรอยเป็นแฟนกันนะครับเป็นคนใกล้ตัวครับราศีเจ็ดครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่าคนในความสัมพันธ์เก่าๆนะครับจะวนเวียนกลับมาหากันอีกครั้งแต่เขาเป็นนิสัยเนี่ยชอบเอาชนะคุณนะครับคุณเองอาจจะรับไม่ได้สุดท้ายก็มาเป็นแฟนกันครับราศีที่แปดครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเป็นคนไกลนะครับคนคนไกลตัวนะครับไกลที่ไกลทางนะครับทำงานต่างที่ต่างถิ่นกันแต่คุยกันประจำทุกวันนะครับพัฒนาต่อในเรื่องของความรักและก็เป็นความรักระยะยาวด้วยราศีเก้าครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่เคยจบไปแล้วนะครับความสัมพันธ์ถูกจบลงนะครับคนเก่านะครับจะกลับมาอีกครั้งและเป็นคนใกล้ตัวของคุณด้วยเช่นกันนะครับราศีสิบครับราศีมังกรนะครับคนคนนี้นะครับเป็นคนไกลตัวนะครับแต่คนไกลในที่นี้เนี่ยเป็นคนไกลที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับในสถานะแบบเพื่อนเป็นสถานะคนคุยกันนะครับและกลับมาเป็นแฟนกันและกลับมาอีกครั้งในฐานะคู่รักนะครับราศีสิบเอ็ดนะครับราศีกุมครับผมบอกว่าคนคนนี้นะครับเป็นคนทางไกลเช่นกันนะครับแต่คนคนนี้เองนะครับเขามีนิสัยดีจริงใจนะครับแล้วก็เป็นคนที่ให้ใจกับคุณมากๆเลยทีเดียวคุณมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่จะไปอยู่ในพื้นเพบ้านของแฟนนะครับราศีที่สองนะครับราศีสุดท้ายครับราศีมีนนะครับคู่ครองของคุณนะครับเป็นคนไกลนะครับแต่คนไกลคนนี้นะครับเขาจะเป็นกำลังใจเป็นคนที่ดีนะครับและเป็นคนที่ให้ความรู้เป็นคนที่มีความสามารถและเป็นคนที่ฉลาดพอสมควรเลยไหวพริบดีมากๆนะครับคุณจะได้อะไรจากความสัมพันธ์นี้นะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียวสำหรับราศีมีนครับ